ต๊อด ปิติลั่นด่ามาด่ากลับ ถามวัคซีนหายไปไหนด่านหน้าต้องจับฉลาก เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่สงสารคนไทย ศบค.ดูโคตรชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลง แล้วทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้า วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ก่อนด่ามาด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทของผม ผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้น นอกจากนี้ต๊อด ปิติยังได้แสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวอีกว่า ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ไม่เลย เลวลงทุกวัน ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ถ้ามาผมก็เอา และด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีด บางโรงพยาบาลต้องใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับ และเมื่อผมเอาจริง คือเอาจริง ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook ปิติ ภิรมย์ภักดีนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ